สบายดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่บ้านกกอกครับ นี่ครับ นี่ครับ
กดย่อชั่วโมงให้มิสเตอร์อเมริกาด้วยนะครับ
เอฟซีแฟนคลับ
จะได้
มามาจากจังหวัดใดครับ
มาจากมุกดาหารค่ะ
มาจากมุกดาหารเนาะ
เอฟ ซี เลยเนี่ย
เอฟ ซี ลุงพลบ่ครับนี่โอ้เจ้าน้อยเพิ่นกำลังมาครับ
ค่ะ <chuckles>
เห็นว่าเดินทางเดินทางมาฮอดกาฬสินธุ์ล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เป็นกำลังใจเพิ่นด้วยค่ะ
โอ้
ค่ะป้าแตนสวยมากวันนี้
สุดยอดเลย เนาะอุ้ยสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
พี่ก็มาจากมุกดาหารบ่ครับ
นี่เลยนะครับ
โอ้ฝากกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับ
ได้ครับ
สู้ๆค่ะสู้
สู้ๆเนาะอย่าลืมฟังเพลงลุงพลสู้ๆด้วยนะครับ
อุ้ยอยากเป็นป้า แตนอยากเป็นป้าแตน
by by ผมเองครับ by โตโต้สโนแย้ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่
เป็นกำลังใจนะคะค่ะ
เป็นกำลังใจให้เนาะนี่ครับ เอฟ ซี จากมุกดาหาร
ฝากคิดถึงลุงจิมมี่น้ำเลยค่ะ
ฝากคิดถึงลุงจิมมี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับจิมมี่เรื่องจริง นี่นะครับ
<chuckles>
กลับแล้วเนาะครับ
คุณอ๋อด้วยนะคะยังค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็ทักทายค่ะ
ยังค่ะเพิ่งจะมาถึงเพิ่งมาถึง
บ่ครับเพิ่งมาถึงเนาะครับ
เพิ่งมาหอดค่ะ
ฝากคุณหมอด้วยคุณหมอจัดกระดูก
ค่ะขอบ ค่ะ
คุณ ครับ
ฝากคุณฝากขอบคุณหมอนัดด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณหมอนัดด้วยครับ นี่นะครับ
คนทำก็
เอฟ ซี แฟนคลับ สกรีนเสื้อตามสั่งครับโอ้
กินชื่อตามสั่งครับคุณโตโต้ครับ
ได้ตามสั่งเลยเนาะครับ
ครับผม
ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
อันร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะครับ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสั่งครับ
มาไหมพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้ครับบ่ายๆก็มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีด้วยครับคุณยูฮูยักษ์ฮูนะครับผม
บ่ายก็มามีทุกสีเนาะ นะครับ
ที่บ่าวต้นหายขาเจ็บ
มาหอดบ้านกกอกกะมาเห็นบรรยากาศหลายๆอย่างครับนี่ครับกกอกซิตี้นะครับ กับ
สวัสดีบ่าวต้นหาย
บรรยากาศทั่วไปนะพี่น้อง โดยรวมเลย ถ้ามีคนมาขายของ ถ้ามีคนมาท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับอ๋อสั้นๆ เนี่ยมาฟังมาฟังครับ เพิ่นกำลังสนทนาอีหยังกันเนาะครับ
สนทนาเรื่องลุงพลเรื่องเจ้าของพื้นที่เลย
มาฟังน้ำเนี่ย โอ้ครับผม
โอ้ย ช่องไหนเนี่ย
ผมช่องโตโต้สโนแยมครับ ไม่เคยได้ยินบ่ครับ
ได้ยินอยู่แต่แต่ไม่บ่อยเหมือน
อ๋อ ผมไม่ได้มาบ่อยครับ
คนอื่น
นานๆค่อยมาครับ
ใช่ มีอยู่มีพี่กดให้อยู่
ครับ
เออจริง
ผมจะร้องเพลงลุงพลสู้ๆ
อ๋อวันอ๋อวันนั้นมาเห็นอยู่ที่ร้องกับลุงพลลุงพลก็
ใช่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 
ไฟส่องหน้าให้เห็นดูอ่ยู่เนี่ยจำได้จำได้จำได้
นี จำได้นะครับเนี่ยนะนะตัวจริงเสียงจริง
ใช่ตัวจริงโอ้ของ
ครับ
ปานเอ้ยปานเอาอันนี้คุณ
แท้
ครับ
ไปรถนะครับนี่
ว่านานๆโผล่มาร้องเพลงกับลุงพลที
ครับนานๆมาครับนานๆเพราะว่าทำงานอยู่ไกลครับ
อ๋อ เอออยู่ที่ไหนนะ
ทำงานอยู่สุรินทร์ครับ
เอ้ยไปถามบ้านพี่นะพี่ก็อยู่ศรีเกษ
อ๋ออยู่ศรีเกษป่ะครับอ๋อ
อยู่ขุนหาร
ขุนหาร
ขุนหารมาอุบลพี่เป็น เออ ไปเรื่อยเชีย
อืมขุนหารกันทลักษ์
ใช่ใช่ใช่
ศรีรัตนะ
โน อยู่ดงทุเรียน
อ๋ออยู่โรงทุเรียนเนาะทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
ทุเรียนภูเขาไฟ ใช
อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ย
่ ใช่ใช่
นะครับ
อยู่ในดงมาเลยในหมู่บ้านพี่เลย
เนาะโอ้แต่ว่ามาอยู่กกอกป่ะครับหรือว่าอยู่โน่น
บ้าน ไม่ไม่มาเที่ยว
มาเที่ยวเนาะ
ใจมันพามา
เอฟ ซี จาก
ของแท้
ดินแดนภูเขาไฟพี่น้องเอ้ยบ้านนี่เนาะ
โอ้ยแมนจ้ะ
โอ้
อ้าว
ขับรถมาเรื่อยๆนอนใส่
ฝากความคิดฮอดลุงพลป้าแต๋นแหน่เพิ่นกำลังเดินทางมาเนาะ
ข้ามไหนนอน
มากำหอดประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อทุ่มหนึ่งเนาะโอ้กลับไปกินข้าวแลงอยู่เพื่อนซะก่อน
ทุ่มหนึ่งกำลังมากำลัง แม่นมืออื่นแล้วจังสิมาเผาคนไหม
เนาะมื้ออื่นก็สิมาเนาะมื้อแลงนี่นอนไสครับ
<laughs> อ่านอนเต่างอย
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยเนาะมื้อแลงนอนเต่างอยนะครับ
อ่าเต่างอย อ่า นั่นแหละ
มาดูๆเขาก็เว้าผู้ไทยก็เป็นเด้เนาะ
ปานเอ้ยปานปานมาเอาอันนี้ไว้อันไป
เดี๋ยวจะมาอยู่ตรงนี้แหละจะมาอยู่ที่
<laughs> อ
ไว้มัดมือนะได้เอาอั
นี่เลย
๋อครับผม
นนั้นมา
กำลังมาหาที่ขายของด้วย ถ้า
เออนั่น
อ๋อ
ดูจะเป็นแม่ค้าด้วยกันอยู่เนี่ย
ซื้อนั้นทำไปเอาไหม
อืม
แม่ค้าสิมาขายของอยู่นี
แม่ค้าแม่ค้า กำลังมาดู
่
ครับ
เหตุการณ์
อืม
อีกหน่อยเพิ่นสร้างพญานาคใหญ่ยิ่งจะคนจะ
แน่นะอันนั้นแน่
ครับ
เยอะ
เออมาเปิด
นี่
อืม
ตลาดเด้
ครับ
อมานี่บอก
โอ้เจ้าน้อยก็สร้างพญานาคใหญ่นะครับคู่กับพญาเต่าเลยเนาะครับโอ้สุด
ถูกต้อง
หามหามเอาอันแน่เอาลง
ยอดเลยครับ
อยู่ที่ข้างๆนั่นแหละลุงแกบอก
ไปไว้เลยแน่ไปไว้น้ำไอฟอร์ด
อ๋
อยู่แล้ว
แน่นะลงเนี่ยไปไว้พุ่น
อครับผม
พระอาจารย์ทนจากไอ้วัดวัดดานพระอินทร์อ่ะ
ลืมนะ
อ๋อครับ
เออจะมาสร้างพญานาคอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
นี่ข้างข้างหลัง
อยู่มุกดาหาร
อ๋
เนี่ยนี่ข้างหลังเออ
นั่นเด้ที่แกมาวันนั้นน่ะแกจะมาสร้าง
อครับ
พระอาจารย์พลที่จะทำ
ใหม่ใหญ่
พระอาจารย์พลน่ะเนาะ
ใช่
แกเขียนเพลงให้ด้วยนะเห็นว่า
ใช่ใช่เพิ่งอัดไปเมื่อสองสามวันนี้เอง
เออเอาไปไว้แกจะไปไว้
โอ้รอ cover อยู่นะครับนี่ <laughs> เห็นว่าจังซั่นครับ
ใช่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 
เอาแล้วก็คือจะมีทั้งอัน
เออพระอาจารย์พลเขียน
เราก็ยังหนุ่มเด้
เห็นว่าจังซั่นครับ
สิ่งเดียวที่ไอ้ายขอ
นี่นะครับ เอฟ ซี จาก
โอ้โห
ศรีสะเกษเมืองทุเรียนภูเขาไฟครับ
คนพระอาจารย์พลกับคนชัยพืล
อ ม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ลุงกำลังมา
ยังไงก็มาไลฟ์ของจะโชว์
สวัสดีครับ
เพื่อน
ขายอยู่
อ๋อครับ
นะเดี๋ยวก็มีมา
เด้อพรุ่งนี้เด้อ
ครับ
วันอาทิตย์
ครับ